ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ศาลเอ้ยไม่ใช่ศาล <laughs> หาดตายายนะครับครับสมาชิกแต่ละคนนะครับ
เฮ้ยระวังหินมันบาด
ครับหินอย่าบาดขานะครับพูดให้อย่ายาวมากนะครับหินนะครับ
กูอย่ามาจับกูจะเยี่ยวเลย
โอ้โหตายเลยกู
น่าลึกนะเนี่ยหนักขย่งขาอยู่ขย่งอยู่เนี่ยนั่นขย่งสูงอ่ะแล้วเราลงไปไม่หัวแน่เลยอ่ะ
โอ้โหเชื่อ
พยุงหมดนี่แป๊บนึง
พี่ก็เอาตัวไม่รอดกันเนาะ
นี่มาอ้วก ลมแม่งดัน
มันทำแต่เรา
ปุ๋ย ไหวไหมครับ
ไปนอนกัน
ไม่ใช่หมายถึงคืนนี้ไหวไหมครับ
หลับแล้ว
รับบทหนังนะปุ๋ยนะทีนี้นะหอยกินไปเยอะต้องรับบทหนังเลยนะ
หอยก็กินเมาแล้วแม่งเสร็จยากนุ้ย
ไม่ไหวหรอก
เฮ้ย พูดไปแหมมึงก็พูดให้มัน
เตียงแม่งเสียงดัง
แล้ววุฒิจัดไหมครับวันนี้
จัดมาแล้วครับ จัดได้ใช่ไหมครับ
วุฒิหมดแล้วครับไอ้เหี้ย
หมดน้ำแล้วน้ำ
หมดน้ำเหี้ยแล้วหมดแรงนี่แหละ
จัดไปแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ยังไม่ได้จัด
เรื่องจริงผ่านจอเลยครับ
ไม่จัดครับ
นั่นแหละ
รู้สึกไม่ดีครับ
เห็นปิดห้องตั้งแต่กลางวันไงเรามารวมปิดห้องเจอสองคน
อันนั้นนอนครับ
เอ้ย
โอ๊ตปักหน่อยแม่ง5 ทียังไม่ออกเลย
แป๊บซี่เนี่ยมี
กูหาอยู่กูจำไม่ได้ว่าเอาไปเป่าใคร
อะไร
ปลั๊กไอ้หนึ่ง
มาถึงขนาดนี้แล้วมันก็ต้องมีกันบ้าง
ยังไม่มีนี่สิแต่เอ๊ะ
ครับ ถามโอ๊ตด้วยก้าวขาถึงขั้นเปล่า
ยังสู้ครับป้าบ
ไป
ขาแล้ว ถ่ายรูปไม่ใช่นะเหนื่อยเหมือนกัน
ถ่ายวิดีโอ
ค่ะ
250 ขั้นนี่มันเท่ากับตึก25 ชั้นใช่ไหมวะ
เอาไหวไหมเนี่ย
ไม่ใช่จี๊บจี๊บแต่จะหล่น
คุยนะ
เฮ้ยใครได้แบกกูเนี่ย
ไหวไหมครับเต้ย
ตายครับ
ตายพี่เต้ยเท่าไหร่พี่เบียร์ด้วยสิ
อ้าวกอริล่ากอริล่าครับ
หัวเข่าเจ็บด้วย
สองคนเลยเนี่ย เจ็บหัวเข่า
สีหน้าแต่ละคนครับ
หิวอ่ะยังได้ไหม